มาเตะเอาหมากไม่เขียวในหมอไปแต่แสบพะโลก ยังกลับกลับได้สี่หาค่ำเอาแล้วบาน อีหมอกูสิเว้ามึงฟังเด้อ กูหลดสร้างอีลูกไผ่แห้งๆเดียวนี่ตื่นก็สวยสวยก็เอาเสื้อผ้าลูกมาให้กูซัก กับข้าวกับน้ำเฮ็ดบ่เป็น กูเบื่อกูนายลูกไผ่ เท่านั้นบาปนับกันอีก มึงยังไข้เลย ลูกไผ่มึงยังไรอยู่เลยลูกเขยกูมึนพะโล บอกว่าเศร้าสะเมาน่ะมันก็ขับขับอยู่แต่มันก็ไปกินคู่มือ เมื่อคืนก็เมามาตีสาม เมื่อเช้ากูล้างหน้ารถมันรถหักใส่โอ่งน้ำกิน ตักน้ำล้างหน้าจะได้จึงพอแต่ตอนชี ฮู้บ่ล่ะแม่ออกมึงมานี่เสียเลือดจักกิโล ต้องถามแม่ว่าครับ ออกมันง่ายบ่ล่ะ ง่ายจังใดหลวงพ่อสามมือผู้เจ็บท้องมันน่ะมันบ่ได้ม่วนเด้อออกลูกนั่น มึงบ่ได้ตนแม่มึงบอก กะลิต้นอยู่ครับเฮ็ดจังไดกันมันวัยรุ่นครับ กะหลวงพ่อบ่แม่นวัยรุ่นนะ พูดมันว่าเฮาคืนซับจักปีเหรอเดี๋ยวนี้อายุ สิบหกปีครับ เกิดปีหยัง ปีจอ เดือนหยัง เดือนสี่ครับ วันหยังล่ะ วันจันทร์ครับ เกิดจักโมง ถามแม่ครับ มันเกิดจักโมงบอกอะดิ มันเกิดตอนงัวขาวๆมานี่กูจะเบิ่งไล่มือมึงนี่ ปัตตะโทบอกอันนี้เฮียหนังสือเก่งนี่หว่า แม่นหลวงพ่อตั้งแต่ปหนึ่งฮอดมสองเคิงนี่ที่หนึ่งตลอดเลยเด้มันมาเสียคนในตอนมสองอะตีซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ละไปคือหมานี่ มันมาเสียตอนมสองเคิงหลวงพ่อผู้ย่องว่าสันเฮียนเก่งกว่าหมู่ในโรงเรียนเรียบร้อยก็เรียบร้อย ดีใจว่าสิได้เพิ่ง เบิ่งผิวพรรณมันอาตมาว่าบ่แม่นลูกเจ้าเด้นี่ ลูกขน้อยและหลวงพ่อ พ่อก็แม่มันแหล่ลูกคือขาว มันขาวได้เพอลูกมัน ว่าจังไดล่ะบักล่ะ บวชซะเนาะ โตจังสิดี บวชบ่ได้ครับย่านผีหลอกครับ บวชซะ วาสนามึงดีดี ให้ผมไปถามหมู่เบิ่งก่อนได้บ่ครับ
ในวันที่เรารู้สึกแย่ เรายังมีพ่อมีแม่ที่คอยบอกว่าหนี้ธกสสี่แสนได้อลูก